ทั่วทั้งห้องโดยสารของเครื่องบินลำเลียง C130 ปราศจากพนักงานใดๆทั้งสิ้น ไม่มีแม้กระทั่งพนักงานเปิดปิดประตูขึ้นลงอันเป็นที่ผิดสังเกตจนมองเห็นได้ชัด แม้กระทั่งเก้าอี้ ซึ่งตามปกติแล้วจะติดตั้งแบบหันหลังชนกันเรียงเป็นแถวจากหัวเครื่องบินจนถึงช่องประตูท้ายก็ถูกรื้อออก แล้วติดตั้งใหม่แบบเครื่องบินโดยสารของเอกชนไม่มีผิด เก้าอี้นวมที่ปรับระดับได้พร้อมด้วยผ้าปลอกคลุมสีขาวใหม่เอี่ยมอ่อง ซึ่งดูเหมือนจะเตรียมเอาไว้สำหรับบุคคลกลุ่มนี้โดยเฉพาะ8ที่นั่งติดตั้งลึกเข้าไปเกือบจะถึงห้องนักบิน ดวงไฟที่สว่างไสวอยู่เหนือเพดานเคบิน ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนห้องโดยสารกระจ่างชัดเหมือนกับเวลากลางวัน ไอ้โหลนปีนขึ้นมาบนห้องโดยสารเป็นคนสุดท้าย พอมันปีนขึ้นมาได้ก็ไม่ฟังอีหลาค่าอีลม ปลาดเข้าไปนั่งเก้าอี้ตัวที่ใกล้สุดพร้อมกับกดปุ่มปรับระดับให้เก้าอี้เอนลงไปเกือบจะขนานกับพื้น ปากก็เอตโลออกมาเหมือนก็จะแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ที่กำลังอุ่นเครื่องอยู่นั้น เมื่อยชิบหายมาเลยจักเลย ขอนอนให้เต็ม steam ก่อนวะ นั่น มึงจะทำหาเหวอะไรของมึงวะไอ้แสบ ประโยคสุดท้าย ไอ้โหลนหันไปถามเพื่อนคู่หูที่กำลังเดินเข้าไปที่แผงสวิตช์ด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆ ไอ้แสบหันกลับมาพร้อมกับทำกริยาบุ้ยใบ้ไปที่ประตูช่องท้าย ต่อจากนั้นก็เดินเข้าไปโยกสวิตช์ไฮโดรลิกขึ้นไปด้านบนสุด ทันใดนั้นเอง ประตูท้ายของ C130 ซึ่งเปิดหลาอยู่ก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปข้างบนอย่างช้าๆนอร์แมนหัวหน้าข่าวกรองค่ายรามสูรเอื้อมมือไปหยิบหมวกนักบินรูปร่างเหมือนกับหมวกกันน็อกขึ้นมาสวมศีรษะ พร้อมกับดึงปากพูดเล็กๆที่ติดอยู่กับหมวกนักบินขึ้นมาออกคำสั่งห้วนๆด้วยระบบอินเตอร์คอม Take off วิทยุระบบติดต่อภายในถูก relay เข้าห้องนักบิน ชั่วอึดใจก็มีเสียงตอบกลับมาเบาๆเหมือนกับจะทวนคำสั่ง โอเค Take off เครื่องยนต์ C130 ถูกเร่งกระหึ่ม ใบพัดทั้งสี่เครื่องยนต์หมุนติ้วราวกระจักผัน ชั่วอึดใจ ร่างอันอุ้ยอ้ายเถอะทะของมันก็เริ่มเคลื่อนที่ออกจากลานจอดอย่างช้าๆเหลียวสายขึ้นไปบนรันเวย์ที่เห็นแสงไฟวอมแวมอยู่เบื้องหน้านั้น เพชฌฆาตรับจ้างทั้ง7คนต่างเข้าประจำที่นั่ง เข็มขัดนิรภัยถูกดึงเข้ามารัดที่เอว หมอดาหลาซึ่งนั่งอยู่ข้างผู้กองอังคารหันไปมองดูที่หน้าต่างเครื่องบินชั่วอึดใจก็หันมาแนบศีรษะพิงลงกับผู้ไหลผู้กองมือเพชฌฆาตซึ่งนั่งแอบชำเลืองดูอากัปกิริยาของหญิงสาวอยู่ก่อนแล้ว ผู้กองอังคารขยับมือข้างหนึ่งออกไปโอบศีรษะของหญิงสาว พลางเอียงศีรษะไปแนบกับปอยผมซึ่งอ่อนสลวยนั้น เสียงถอนหายใจที่ดังขึ้นมาอยู่ใกล้ๆหูทำให้ผู้กองอังคารต้องกระซิบถามหญิงสาวด้วยความห่วงใย มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับหมอ หญิงสาวไม่ตอบ แต่เบียดดวงหน้าลงสัมผัสกับไหล่ผู้กองอังคารแนบแน่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม เสียงถอนหายใจหายไป แต่มีเสียงสะอื้นทีๆขึ้นมาแทนที่ ผู้กองอังคารขยับมือที่โอบศีรษะลงไปที่ใบหน้าของหญิงสาวปลายนิ้วมือสัมผัสกระหยดน้ำตาที่เอ่อคลอออกมาจนรู้สึกอุ่นวาบไปถึงขั้วหัวใจ หมอ ร้องไห้ทำไมครับ ผู้กองอังคารกระซิบถาม หมอดาหลาไม่ตอบ แต่สะอื้นทียิ่งขึ้น หยาดน้ำตาทะลักออกมาเปียกมือของผู้กองอังคารจนชุ่มไปหมด ชั่วอึดใจหญิงสาวก็ขยับศีรษะขึ้นมาพิงพนักเก้าอี้ สายตาที่เอ่อล้นไปด้วยน้ำตาจ้องมองดูเพดานเคบิน ปากก็พึมพำออกมาเหมือนกับจะพูดกับตัวเอง ดาหลาคิดถึงคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ เกิดมาดาหลาไม่เคยเห็นหน้าท่านทั้งสองเลยแม้แต่สักครั้ง กลับไปโคราชครั้งนั้นทำให้ดาหลาคิดถึงท่านทั้งสองเพิ่มขึ้นอีกจนไม่สามารถที่จะเก็บความรู้สึกดังกล่าวนั้นสุมเอาไว้ในหัวใจแต่เพียงลำพัง ดาหลาอ่อนแอหรือเปล่าครับผู้กอง ประโยคสุดท้าย หมอดาหลาสุมาลิน มือเพชฌฆาตรับจ้าง1 ใน 7ของ CA ย้อนถามผู้กองอังคารด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เหมือนล่องลอยมาแต่ไกล ไม่ครับ หมอไม่อ่อนแออย่างเด็ดขาด เรื่องแบบนี้ต่อให้ผู้ชายใจเพชรขนาดไหน เมื่อขาดความอบอุ่นในครอบครัวก็มักจะอ่อนแอเอาง่ายๆ อย่าไปคิดอะไรเลยครับ ขอให้คิดเสียว่าทุกคนเกิดมาในขณะนี้ต้องชดใช้กรรมตะปางก่อนทั้งนั้น รู้สึกว่าเครื่องจะ take off แล้ว ประโยคสุดท้าย ผู้กองอังคารตัดบทเอาดื้อๆเมื่อมองเห็น 4123 หมุนตัวกลับแล้วจอดนิ่งอยู่กับที่ที่บริเวณปลายสุดของรันเวย์ นักบินเร่งเครื่องยนต์เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ตัวเครื่องสั่นสะท้านไปหมดทั้งลำ แสงไฟฉายขนาดยักษ์ที่หมุนเป็นจังหวะอยู่บนหอบังคับการบินสว่างแวบเข้ามากระทบกับหน้าต่างเครื่องบิน แล้วสาดเลยผ่านไปอย่างเชื่องช้าตามจังหวะหมุนที่บังคับด้วยเครื่องอัตโนมัตินั้น เครื่องยนต์คำรามอยู่ชั่วอึดใจ นักบินก็ปลดเบรกอากาศพาเครื่องวิ่งปลัดตามรันเวย์ด้วยความเร็วที่เร่งจนเครื่องยนต์แทบจะหลุดออกเป็นชิ้นๆ 4130 เครื่องบินลำเลียงขนาด4เครื่องยนต์ที่พรางลำตัวด้วยสีเขียวสลับน้ำตาล วิ่งทะยานไปในแนวของหลอดไฟที่เป็นจุดเป็นระยะระยะอยู่ที่ขอบรันเวย์ทั้งสองข้าง จนกระทั่งถึงครึ่งหนึ่งของรันเวย์ก็เงยหัวขึ้นสู่ท้องฟ้า และไต่ขึ้นหาเพดานในระยะ 20,000 ฟิตทันที ป้ายอักษรภาษาอังกฤษสั่งให้ถอดเข็มขัดนิรภัยปรากฏหลาอยู่เหนือประตูทางเข้าห้องนักบิน เพชฌฆาตรับจ้างทั้งหมดปลดเข็มขัดออกด้วยท่าทางรีบร้อน นอร์แมนลุกขึ้นจากเก้าอี้ตัวหน้าสุด เดินเข้าไปที่จอภาพยนตร์ขนาดเล็กที่ม้วนติดกับเอาไว้ผนังประตูห้องนักบิน แล้วหมุนตัวกลับมายกเครื่องฉายหนังขนาดเล็กจากเคบิน ลงมาบนโต๊ะอลูมิเนียมขนาดเล็กที่ออกแบบติดตั้งแบบใช้น็อตยึดขาโต๊ะเอาไว้กับพื้นอย่างมั่นคงแข็งแรง ต่อจากนั้น นอร์แมนก็จัดแจงใส่ม้วนฟิล์มเข้าไปในเครื่องฉายอย่างคล่องแคล่วว่องไว อึดใจใหญ่ๆต่อมาไฟฟ้าเหนือเคบินก็ถูกปิดสวิตช์ดับมืดลง พร้อมกับภาพในฟิล์มปรากฏสว่างจ้าอยู่ที่จอภาพยนตร์เบื้องหน้านั้น เพชฌฆาตรับจ้างทั้ง7คนเย็บริมฝีปากแน่น ทุกคนจ้องเขม็งไปที่ภาพบนจอภาพยนตร์แทบไม่กระพริบ ไอ้แสบและไอ้หลนซึ่งตามปกติเป็นคนพูดมากที่สุดในทีมงาน บัดนี้สงบปากสงบคอลงอย่างไม่น่าเชื่อ ภาพภูเขาที่สูงเทียมฟ้าปรากฏลิบๆอยู่บนจอภาพยนตร์ แล้วต่อมาก็โคดอัพลงไปใกล้ๆจนเห็นยอดภูเขาได้อย่างถนัดถนีที่สุด ภูมิประเทศบนยอดเขาดังกล่าวเป็นป่าโปร่ง มีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นละเกะละกะอยู่ห่างกันพอสมควร ลักษณะภูมิประเทศของยอดเขาอันเป็นที่ราบกว้างใหญ่ไพศาล ทำเอาไอ้หลนซึ่งนั่งเงียบอยู่ตลอดเวลาอุทานออกมาค่อนข้างดัง สนามบิน สนามบินใช่ไหมครับหัวหน้า นอร์แมนกดสวิตช์ให้รีวหนังถอยหลังกลับ แล้วเริ่มฉายซ้ำอีกครั้ง โดยพยายามที่จะเน้นให้ทุกคนเห็นภาพยอดเขาดังกล่าวให้ชัดเจนที่สุด ถูกต้องลามัน นั่นคือสนามบินลับของเวียดนามเหนือหรือทุ่งหมาหอน เป้าหมายในการเดินทางของพวกเราในคืนนี้นั่นเอง นอร์แมนพูดพลางเปลี่ยนระบบการฉายเป็นจังหวะ slow motion และในขณะที่ภาพกำลังเคลื่อนไหวช้าๆอยู่บนจอนั้น เขาก็ได้อธิบายต่อไปอีกอย่างยืดยาว ไม่มีทางขึ้นไปบนยอดเขา หน่วยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพิ่งจะกระเจิงลงมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง กระเจิงลงมาทั้งที่เพิ่งจะขึ้นได้เพียงแค่ตีนเขาเท่านั้น ข้างบนเป็นขุมกำลังและคลังอาวุธที่สำคัญที่สุดของเวียดนามเหนือ ผู้ก่อการร้ายที่รออยู่ในส่วนต่างๆของประเทศไทย ล้วนแต่ได้รับการส่งกำลังบำรุงในด้านอาวุธจากคลังอาวุธแห่งนี้ทั้งสิ้น ลูกระเบิดหัวหน้าทำไมหน่วยงานของเราไม่ใช้ลูกระเบิดปูพรมแม่งเข้าไปให้ถล่มทั้งภูเขา ไอ้หลนสบถขึ้นมาด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว ไม่มีทางมิสเตอร์ลามาน นอร์แมนเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเครียดๆและหันไปเปลี่ยน speed เครื่องฉายให้เป็นจังหวะธรรมดา พลางพูดต่อไปอีก F-105 ของเราโดนยิงร่วงไม่รู้ว่ากี่เครื่องต่อกี่เครื่องเมื่อบินผ่านยอดเขามรณะแห่งนี้ และแต่ละครั้งเราก็ไม่เคยได้ซากเครื่องบินดังกล่าวมาพิสูจน์ได้ว่าโดนอาวุธอะไรกันแน่ ส่งหน่วยค้นหาออกช่วยเหลือนักบินก็พากันสูญหายไม่ได้ล่องลอย เราได้แต่เพียงคาดคะเนเท่านั้นว่า เครื่องบินของเราโดนจรวดต่อสู้อากาศยานแบบล้ำยุคของโซเวียตรัสเซียยิงตก นอร์แมนพูดยังไม่ทันจะขาดคำผู้กองอังคารก็สอบถามขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ แล้วรูปเหล่านี้ได้มาจากไหนครับหัวหน้า ขนาด F-105 ยังโดนยิงตก ผมอยากทราบว่าผลงานชิ้นนี้เป็นฝีมือของหน่วยงานใด SR-71 เครื่องบินจารกรรมที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งอันอื้อฉาวของเรานั่นเองผู้กอง คุณไม่ต้องถามผมหรอกว่าไอ้เจ้าเครื่องบิน SR-71 นี่มันบินออกมาจากฐานบินแห่งไหน รู้แต่ว่าฐานบินของมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยก็แล้วกัน กล้องถ่ายภาพยนตร์ 44 กล้องที่ติดตั้งอยู่ใต้ปีกได้เก็บภาพเหล่านี้จากระยะความสูง 60,000 ฟิต ต่อจากนั้นหน่วยงานของเราก็ขยายฟิล์มภาพยนตร์จากของเดิมขึ้นมาอีกหลายสิบเท่า และนี่คือผลงานอันมหัศจรรย์นั้น คำพูดของนอร์แมนทำให้ทุกคนจ้องเขม็งไปที่จอภาพยนตร์เบื้องหน้าด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ภาพภูเขาสูงเสียดฟ้าหายลับไปจากสายตา พร้อมๆกับที่ปรากฏรูปของป่าทึบขึ้นมาแทนที่ มันเป็นป่าทึบที่ทึบเสียจนถ้ามองจากเบื้องบนก็แทบจะมองไม่เห็นผืนดินเอาเลยทีเดียว กางเขนเพลิง ป่าทึบที่มองเห็นทางด้านขวามือของยอดเขาทุ่งหมาหอนที่มีกากบาทสีแดงอยู่บนฟิล์มนั่นแหละ คือเป้าหมายแรกที่คุณมีนัดกับทหารแมว กางเขนเพลิงอยู่ที่พิกัดที่ TG 632634 แต่พวกคุณจะต้องกระโดดร่มลงไปที่พิกัด TG 632734 ซึ่งอยู่ห่างจากกางเขนเพลิงพอสมควร ต่อจากนั้นพวกคุณทั้งหมดจะต้องหาทางขึ้นไปสมทบกับเล่าตรง ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของฐานแมวรับจ้างกลุ่มนั้น แล้วเรื่องฐานแมว หัวหน้าจะมีแผนการอะไรนอกเหนือที่ได้วางแผนเอาไว้เมื่อตอนเย็น หมอดาหลาเอ่ยถามขึ้นมาเป็นครั้งแรก นอร์แมนนิ่งไปชั่วอึดใจก็โพล่งออกมาด้วยคำพูดที่เพชฌฆาตรับจ้างทุกคนเย็นเยียบเข้าไปทั่วไขสันหลัง ฆ่า ฆ่าให้หมดทุกคน ทหารแมวกลุ่มนั้นรับเงินค่าจ้างไปหมดเรียบร้อยแล้ว ร้อยโทเล่าตรงเป็นลูกครึ่งระหว่างแมวกับเวียดนามเหนือ หน่วยงานของเราเพิ่งจะประชุมกันเมื่อตอนหัวค่ำและได้ออกคำสั่งฆ่ามาเรียบร้อย และถ้าสมมติว่า CIA ดำเนินนโยบายแบบเดียวกันกับทหารแมว โดยจ้างแล้วฆ่ากับทีมงานของพวกผม เราจะมีอะไรเป็นหลักประกัน และมีอะไรเป็นข้อพิสูจน์ว่า CIA ไม่หักหลังพวกผม ไอ้แซบ ซึ่งนั่งเงียบขรึมจนผิดสังเกตเอ่ยขึ้นมาเป็นครั้งแรก และคำพูดดังกล่าวทำเอาพวกเพชฌฆาตรับจ้างทั้งหมดถึงก็มองดูตากันเขม็ง แม้กระทั่งนอร์แมนซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของทีมงานดังกล่าวก็ยังต้องนิ่งไปชั่วอึดใจ หัวหน้ามีอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า CIA จะไม่ทรยศต่อพวกเรา ไอ้แสบขยับตัวลุกขึ้นยืน สายตาที่จ้องจับร่างของนอร์แมนมีประกายเคลือบแคลงใจ คำถามถูกย้อนออกไปอีกด้วยน้ำเสียงห้วนๆผมมีแต่ความจริงใจ เงินค่าจ้างจำนวนมหึมาที่ CIA จ่ายให้พวกคุณล่วงหน้ามันก็เป็นหลักประกันดีอยู่แล้วไม่ใช่หรือ นอร์แมนตอบเลี่ยงออกไปอย่างชนิดขอไปที ไอ้แสบทิ้งตัวเองลงนั่งกับเก้าอี้ค่อนข้างแรง มันก็เท่านั้นเอง CIA ตีค่าชีวิตของผมถูกเหมือนกับสุนัขที่ผอมโซตัวหนึ่ง ทหารแมวยังโดนออกคำสั่งให้ฆ่าได้ และทำไมพวกผมจะโดนออกคำสั่งแบบนั้นไม่ได้ ผมสังหรณ์ใจยังไงพี่กล ไอ้แสบยังคงเถียงต่อไปอย่างไม่ลดละ นอร์แมนค่อยมีสีหน้าดีขึ้น เขาเดินผละออกจากเครื่องฉายหนัง พร้อมๆกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆ CIA ทุ่มทุนเกือบ2 ล้านบาทกว่าจะเอาตัวคุณกับลามานออกมาจากลหุโทษได้ เสียทั้งรถเสียทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ราคาประมาณไม่ได้ แล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาในขณะที่ผมกับคุณหันหลังชนกัน และในขณะที่ต่อสู้กับฝ่ายตรงกันข้าม มีสักครั้งหนึ่งไหมที่คนระดับหัวหน้าอย่างผมจะหาทางหลบหนีออกไปแต่เพียงลำพัง ผมต่อสู้กับพวกคุณจนถึงวินาทีสุดท้าย นอร์แมนพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความน้อยใจอย่างใหญ่หลวง ไอ้แสบนิ่งเหมือนกับจะชั่งใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในสมอง ชั่วอึดใจใหญ่ๆมันก็พึมพำออกมาเสียงอ่อยๆผมขอโทษครับหัวหน้า เหตุการณ์และสิ่งแวดล้อมทำให้ผมคิดอะไรไม่ออกผมขออภัย คำพูดของไอ้แสบทำให้นอร์แมนยิ้มออกมาได้ เขาเดินกลับมาที่จอภาพยนตร์และชี้ไปที่บริเวณป่าทึบแห่งหนึ่งซึ่งมีกากบาทสีเหลืองทาบตรึงอยู่บนนั้น นี่คือดงงูเห่าอันเป็นภูมิประเทศที่อันตรายที่สุดก่อนจะขึ้นทุ่งหมาหอน บางหมดจะเป็นคนนำทางผ่านอสรพิษที่ประมาณจำนวนไม่ถูกในป่ามรณะแห่งนั้น ทุกคนโปรดหยิบถุงกระดาษเหนือเคบินลงมาตรวจดู ผมได้เขียนชื่อของแต่ละคนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ประโยคสุดท้ายนอร์แมนตัดบทอย่างห้วนๆพร้อมกับเก็บเครื่องฉายหนังขึ้นเอาไว้บนเคบิน ต่อจากนั้นกลุ่มเพชฌฆาตทั้ง7คนก็เอื้อมมือขึ้นไปหยิบถุงทะเลขนาดใหญ่บนราวเคบินซึ่งมีชื่อเสียงของแต่ละคนกำกับเอาไว้เรียบร้อยแล้วลงมาเปิดดูด้วยท่าทางตื่นเต้น ไอ้หลนหยิบรองเท้าคอมแบทหนักอึ้งลงมาจากถุง และชูขึ้นดูกับแสงไฟพร้อมหัวเราะกากออกมาสุดเสียง เฮ้ย รองเท้าอะไรวะนี่หัวหน้าทำไมมันถึงพิเรนแบบนี้ล่ะครับ ไอ้โหลนพูดพลางชูรองเท้าให้พวกดูด้วยท่าทางขบขัน เพชฌฆาตรับจ้างทุกคนดึงรองเท้าคอมแบทออกมาดู และเมื่อสังเกตดูด้วยความละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ถึงกับหัวเราะกันขึ้นมาอย่างครื้นเครง มันเป็นรองเท้าคอมแบทที่พิเรนที่สุดในโลก และก็รู้สึกว่า ในโลกนี้จะมีเพียง7คู่เท่าที่เห็นกันอยู่ในขณะนั้นจริงๆซะด้วย รองเท้าคอมแบทแบบพิเรนดังกล่าวถูกออกแบบด้วยการย้ายส้นรองเท้าขึ้นไปอยู่บนส่วนหน้าสุด แล้วเลื่อนปลายเท้าเข้ามาแทนที่ส้นรองเท้าอย่างพอเหมาะพอเจาะ รองเท้าพิเรนพิเรนแบบนี้หัวหน้าจะส่งไปบริการไอ้แก้วหรือยังไงครับ ชาติเกรียงไกล ซึ่งไม่เคยพูดเลยสักคำตั้งแต่ขึ้นมาบนเครื่องบินพูดพลางหัวเราะพลางด้วยความขบขัน มันเป็นรองเท้าที่มีประโยชน์ที่สุดในเขตปฏิบัติการของข้าศึก ส้นรองเท้าอยู่ข้างหน้าปลายรองเท้าอยู่ข้างหลัง ข้าศึกไม่มีวันแกะรอยพวกคุณได้อย่างเด็ดขาด รอยเท้ามันจะถอยหลังอยู่ตลอดเวลา ข้าศึก ขืนแกะรอยตามคุณก็นับว่าจะห่างจากพวกคุณไปทุกขณะ รองเท้าทั้งหมดนี้จะเริ่มใช้ทันทีเมื่อพวกคุณเข้าเขตกลางเขงเพลิง คำพูดของนอร์แมนที่อธิบายถึงประโยชน์ของรองเท้าทำให้ทุกคนนิ่งเงียบ ผู้กองอังคารขมวดคิ้วย่นมองดูรองเท้าอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็เอ่ยถามขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ ปกติในลาวพวกผมใช้เท้าเปล่าเดินถอยหลังให้พวกมันไขว้เขวแต่พวกมันก็ยังแกะรอยพวกเราถูกผมกลัวมันจะพลาดหัวหน้า ไม่มีทางผู้กอง เท้าเปล่าเป็นของล้าสมัยไปเสียแล้ว เวลาเดินน้ำหนักปลายเท้ากับส้นเท้าไม่เท่ากัน หน่วยลาดตระเวนพิจารณาแป๊บเดียวก็อ่านออก สำหรับรองเท้าพวกมันยังไม่เคยเห็น และก็ไม่เคยคิด นี่คือมาตรการรักษาความปลอดภัยในชีวิตของพวกคุณในวินาทีแรกที่กระโดดล่มลงไปในหุบเขามรณะแห่งนั้น นอร์แมนจบคำพูดลงท่ามกลางความพออกพอใจของเพชฌฆาตรับจ้าง ต่อจากนั้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และร่มชูชีพแบบกระตุกเองถูกนำออกมาจากถุงทะเล แล้วตรวจสอบกันชุลมุนวุ่นวายไปหมดทั้งห้องโดยสาร จบตอนที่ 44 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ